ต้องการขายอาคารพาณิชย์นะครับ ที่จังหวัดอุบลนะครับอำเภอม่วงสามสิบนะครับ เป็นอาคารพาณิชย์สองคูหานะครับเลขที่ สี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งเก้าทับหนึ่งนะครับ จะมีสองชั้นนะครับ ด้านบนเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ไปดูแต่ละคูหานะครับ ตอนนี้ทั้งสองคูหาด้านล่างเนี่ยทะลุกันแล้วนะครับ เช่าโดยเงินเทอร์โบนะครับ เราเดินเข้าไปด้านในนะครับ ตัวด้านในจะมีห้องน้ำใต้บันไดอยู่นะครับ สุขภัณฑ์ใช้คอตโต้หมดเลยนะครับ บุกระเบื้องอย่างดีนะครับ รอบด้านเลยนะครับ มีโทชีด้วย นี่จะเป็นบันไดขึ้นด้านบนนะครับ ถัดจากนั้นจะเป็นห้องครัวนะครับ ปูด้วยท็อปหินอ่อนอย่างดีนะครับ เราขึ้นไปดูชั้นสองกันนะครับ อันนี้บันไดเดินได้สะดวกนะครับ ลูกนอนกว้างประมาณ สามสิบ เซนนะครับ เดินได้ง่ายมาก ข้างบนจะเป็นห้องนอนนะครับ ขนาดหกคูณสี่นะครับ กว้างเลยนะครับ คูหาที่หนึ่งนะครับ มาเปิดออกไปด้านนอกได้นะครับ แล้วก็คูหาที่หนึ่งเนี่ยจะมีตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ขายไฟให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ถัดจากนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ตัวนี้จะห้องน้ำใหญ่เลยนะครับ ด้านบนนะครับ สุขภัณฑ์อย่างดีนะครับ คอตโต้นะครับ ด้านหลังนะครับ คูหา สี่หนึ่งเก้าทับหนึ่งนะครับ จะมีระเบียงเดินออกไปได้นะครับ มองออกไปด้านไกลเลยนะครับ ส่วนคูหา สี่หนึ่งเก้า นะครับ คูหาริมนะครับ เดินได้รอบเลยนะครับ อันนี้คือด้านหน้าถนนชยางกูรนะครับ แปดเลน ถนนสายหลักเลยนะครับ ไม่ห่างจากธกสม่วงครับ เดินประมาณ หนึ่งร้อย เมตรก็ถึงแล้วนะครับ อันนี้เดินได้รอบเลยนะครับ ข้างบนก็เหมือนกันนะครับ ตรงชั้นหลังคานะครับ มีระเบียงเดินได้รอบเหมือนกันนะครับ เพื่อความสะดวกในการซ่อมบำรุงโซลาร์เซลล์นะครับ เนี่ยจะมีบันไดลิงขึ้นด้านบนนะครับ นี้โซลาร์เซลล์นะครับ ได้เดือนละประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ทำสัญญาขายไฟการไฟฟ้านะครับ ถ้าล้างบ่อยก็จะทำไฟได้เยอะนะครับ ส่วนนี้เป็นด้านหลังนะครับ ขับรถเข้ามาได้นะครับ ถ้าเป็นรถเล็กนี่เข้ามาได้สุดทางเลยนะครับ ตอนนี้ของไม่มีแล้วนะครับ อันนี้เคลียร์ของออกจะให้เขาเช่านะครับ ด้านหลังกว้างครับ สามารถต่อเติมหลังคาไปได้อีกนะครับ ทำเป็นโกดังเป็นอะไรได้เลย เหมาะทำธุรกิจลงทุนนะครับ ขายปุ๋ยขายอะไรได้เลยนะครับ อ่า ฮะ กว้างครับ ทำเลดีนะครับ
สวัสดีครับ อันนี้แนะนำเส้นทางนะครับเพื่อไปดูที่นะครับ ที่อำเภอม่วงสามสิบนะครับอยู่ในตัวอำเภอเลย ถ้าเรามาจากทางอำนาจเจริญนะครับ ก็จะมีจุดสังเกตคือปั๊มปตทที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้ขับออกมา จะเป็นสามแยกไฟแดงนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาจะไปอำเภอเขื่องในนะครับแต่ถ้าตรงไปจะเข้าเมืองอุบลราชธานีนะครับ
ตอนนี้เงินเทอร์โบเช่าอยู่นะครับ
ขับเรื่อยๆ
สนใจติดต่อได้นะครับ
นะครับ
เจ้าของขายเองนะครับ พร้อมสัญญาเช่าพร้อมค่าไฟโซลาร์เซลล์เลยนะ